ครับสวัสดีครับผมก็ในส่วนของหัวข้อนี้ก็จะเป็นการใช้คำสั่ง Mass ใน Revit นะครับผมโดยที่ผมเนี่ยตั้งหัวข้อหลักๆมาสามหัวข้อก็คือ หนึ่ง เรื่องของการ ทำ conceptual mass นะครับผมสองก็จะเป็นเรื่องของการทำ schedule area สามก็จะเป็นเรื่องของการทำ model by face หรือว่าการใส่ information ใน mass mass นั้นนะครับผมเช่น วัสดุพื้น วัสดุผนัง วัสดุหลังคา แต่ในส่วนหัวข้อนี้ที่ทำในเรื่องของ mass อย่างผมยกตัวอย่างอาคารที่เป็นอาคาร ที่อยู่อเมริกาที่ชื่อ ห้าสิบเจ็ด West นะครับผมที่บริษัท Big เนี่ยออกแบบ โดยที่อาคารเนี่ยสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรนะครับผมมีจำนวนฟอร์เนี่ยจำนวนชั้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ ชั้นนะครับผม ความกว้างความยาวของอาคารเนี่ยผมแทนด้วยตัว A ตัว B เนาะก็ A เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เมตร แล้วตัว B เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ครับในส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขึ้น mass ที่เราได้ดูไปเมื่อกี้นี้เนาะก็จะมีคำสั่งที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือคำสั่ง conceptual mass เนาะแล้วก็ model by face ซึ่งสองคำสั่งนี้มาอยู่ในหัวข้อของ tag massing and size เนาะ แล้ว แล้วคำสั่งแรกเนี่ยที่เราจะมาดูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคำสั่ง show mass by view setting ซึ่งอธิบายให้ฟังคร่าวๆ ถ้าถ้าจะไปอ่านเพิ่มเนี่ยคือกดเอาเมาส์เนี่ยไปไปชี้ที่ตัวตัวเมนูคำสั่งแล้วกด เอฟ หนึ่ง นะจะไปจะไปที่หน้าต่างของเบราว์เซอร์ ของทางเว็บ แล้วก็จะเป็นการอธิบายคำสั่งอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะ ก็จะเป็นการ โชว์ต่างๆ เป็นคำอธิบายขยายความคำสั่งต่างๆ ก็ไปอ่านดูครับ ก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคำสั่ง show mass by view setting ก็จะเป็นการโชว์วัสดุต่างๆเนาะ โดยที่เราเนี่ย setting จาก view ของเราก่อน อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการโชว์ all คือการโชว์ mass กับ floor ทั้งหมด ในส่วนหัวข้อถัดไปเนี่ยจะเป็น replace mass ซึ่งเราจะต้องใช้อันนี้ในการสร้าง mass model ที่เราดูไปเมื่อกี้นี้ ในการสร้างไปในชิ้นงานของเราในการสร้างระนาบก่อน อันที่สามเนี่ยจะเป็นการ place mass ก็คือโหลด mass ที่เราสร้างเนี่ยจากที่ต่างๆเข้ามา ก็จะเป็นการโหลด mass เข้ามา ในส่วนหัวข้อถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ tag ที่เป็น Model by Face อันแรกเนี่ยจะเป็น Curtain Wall System ก็จะเป็นการสร้างผนัง Curtain Wall ที่ใส่ information เข้าไปในตัว mass นั้นเนาะแล้วก็จะเป็นการสร้าง roof เป็นการสร้างวัสดุผนัง วัสดุพื้น ก็คือการใส่เป็นหมวดของการใส่ information ลงไปใน mass ส่วนใหญ่ ในส่วนขั้นตอนแรกเนี่ยในการสร้างโมเดลเนี่ยที่เรามีตัวอย่างมาแล้วเนี่ย การสร้างโมเดลขั้นตอนแรกผมจะกำหนดในที่ความสูงก่อนความสูงของ Mass Model ก่อนนะครับ โดยที่ผมไปเนี่ยในส่วนของแท็บ View ที่เป็นคำสั่ง Elevation Building นะครับผม ผมไปในมุมมองของเป็นมุมมอง South เนาะ ตัวความสูงอาคารเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร และมีจำนวนชั้นอยู่ที่ สามสิบสี่ ชั้น ดังนั้นเนี่ยผมจะสร้างเลเวลเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ เลเวล โดย โดยผมจะกด copy level เนี่ยขึ้นไปโดยใช้คำสั่ง array หรือว่า เอ อาร์ นะครับ ผมมาจิ้มที่ level ผมใส่จำนวนระยะคือระยะความสูงที่ สี่ เมตร ใส่จำนวนของ floor ผมต้องการอีก สามสิบสาม floor จากนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยจะเด้งขึ้นมาเด้งเป็นเลเวลขึ้นมา สามสิบสี่ ชั้นเนาะ แต่ตัวเลเวลที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันยังไม่แสดงในมุมมองของ floor plan โดยที่เราเนี่ยต้องไปที่ แท็บแท็บที่เป็นแท็บ view นะครับ แล้วไปที่คำสั่งที่เป็น floor plan กดที่ floor plan จากนั้นเนี่ยทำการเลือก เลเวลทั้งหมดเนี่ยกดโอเค รอโปรแกรมแป๊บนึงอ่ามาแล้ว ดังนั้นเนี่ยโปรแกรมเนี่ยจะจะแท็กตัวเลเวลเนี่ยเข้ามาใน floor plan ให้เราอยู่ที่ สามสิบสี่ เลเวล จากนั้นเนี่ยผมไปที่เลเวลหนึ่งเลย ผมไปที่คำสั่ง Massing and Site เนาะ ไปที่คำสั่ง In Place Mass โดยทำการสร้าง mass ในชั้นแรกก่อน จากนั้นเนี่ยโปรแกรมเนี่ยจะถามว่าเราจะตั้งชื่อ mass ตัวนี้ว่าอะไร ผมตั้งตามตัว case study เลยก็คือ ห้าสิบเจ็ด จากนั้นเนี่ยเรามากำหนดกำหนดความกว้างความยาวเรา โดยที่เรามีตัว A ตัว B อยู่แล้ว ซึ่งอยู่ใน point ที่เราเปิดไปเมื่อกี้นี้ ก็คือเรากดสร้างไปก่อน กดคลิกหนึ่งครั้งไปก่อน แล้วกด อี ซี สองครั้ง เราไปคลิกที่นี่ คลิกที่ตัวเส้นตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้ง เราใส่ความยาวอยู่ที่ อย่างใน PowerPoint เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เราที่เราที่เรามีตัว A กับ B คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร คลิกหนึ่งครั้ง กดตัวนี้ กดไปที่เส้นนี้ ถามเราก็ใส่ที่ หกสิบ เมตร จากนั้นเนี่ย ให้เรากดคุมครอบทั้งหมดเลย ขวาครอบ กดเมาส์ครอบทั้งหมดเลย จากนั้นเนี่ยกดที่ไปมุมมอง สาม ดี ก่อนก็ได้ มอง สาม ดี กดครอบทั้งหมดเลย จากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ Create Form โปรแกรมเนี่ยจะสร้างฟอร์มขึ้นมา ให้เราดึง ตรงนี้อยู่ที่ ห้าสิบ เมตร ไม่ใช่ครับ ตรงนี้อยู่ที่ สามสิบ เมตร แล้วจากนั้นเนี่ย ตัว ตัว ห้าสิบเจ็ด ตัวอาคาร ห้าสิบเจ็ด เนี่ย ห้าสิบเจ็ด เนี่ย จะมีการเอียงขึ้นไปของโหนดตัวสุดท้ายของกล่องสี่เหลี่ยมนี้ก็คือจะดึงขึ้นไปในแกน Z ขึ้นไปนะครับดึงสูงขึ้นไปถึง ระดับเลเวลที่เป็นเลเวลสามสิบสี่เลย จากนั้นเนี่ยผมคลิก ผมเข้ามาที่โปรแกรมใหม่ ผมคลิกที่ตัวโหนดตัวนี้ให้มันเป็นสีน้ำเงิน ผมทำการดึงขึ้นไปเลยนะครับ หรือว่าจะใส่ตัวเลขไปเลยก็ได้ แต่ผมดึงขึ้นไปดีกว่า ให้มันไปชนตัวเลข ชนเลเวล อ่า จากนั้นเนี่ยจะชนเลเวลแล้ว เราทำการ กด finish เลยก็ได้นะครับ อ่าจากนั้นเราจะได้ตัวกล่องเลเวลมาแล้ว เป็นกล่อง แต่ว่าตัว อาคารเนี่ย มันมีวอยตรงกลาง วอยปักตรงกลางอยู่ ในส่วนของการทำวอยเนี่ย ที่เราจะทำวอยเพื่อตัดช่องตรงกลางของอาคารเนี่ย ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ ที่ ตัว mass เลยก็ได้ เพื่อทำการแก้ไขเนาะเพื่อทำการแก้ไขข้างใน ให้เราไปที่คำสั่งของ draw แล้วก็เอาเอาเลือกของคำสั่ง rectangle มา เราก็ลากคุมไปก่อน จากนั้นเนี่ยตัว ทู ดี เนี่ย หรือว่า floor plan เนี่ยมันยังไม่แสดงให้เราไปที่มุมมอง สาม ดี เพื่อทำการแก้ไข จากนั้นเนี่ยให้เรากด ไปที่นี่เลย ตัวที่ rectangle กดระยะ ผมจะใส่ไปที่ ยี่สิบห้า ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมใส่ไปที่ เก้าสิบ อ่า จากนั้นเนี่ยกดคุมเลย คุมตัวนี้เลย แล้วเราก็ทำการขยับให้มันเข้าทำการหมุนดูก็ได้ มันเข้ากัน อ่ามันอยู่ในตำแหน่งที่มันเหมาะ จากนั้นเนี่ยผมคุมตรงนี้ไป ทำการกด create form อ่า จากนั้นเนี่ยดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้สุดเลยก็ได้ครับ จากนั้นเนี่ยเราจะทำการปรับ mass ตัวนี้ ซึ่ง mass ตัวนี้มันยังเป็น solid อยู่ คือให้เอาไปดูที่แท็บที่เป็น property ในหัวข้อ solid and void เนี่ย คือ mass ตัวนี้มันยังเป็น solid มันยังไม่ตัดกับ mass ตัวอาคาร ให้มันเป็น void เราทำการคลิกตรง solid แล้วเลือกเป็น void จากนั้นเนี่ย เราเนี่ยให้เราไปติ๊กคลิกที่ finish mass นะ เนี่ย มันจะทำการ ตัด ตัว mass ให้เรานะครับผมให้มันเป็น void ของอาคาร จากนั้นเนี่ยผมกดคลิกที่ตัว mass ให้เรามาที่ตัว mass floor นะครับ ทำการกดเลือกให้หมดเลย เราจะสร้าง floor ทุกชั้น อ่ากดติ๊กหมดกดโอเค จากนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะสร้าง mass floor ให้เลยทุกชั้น เป็นตาม ตามตัวอาคาร case study เรา ที่เราดูกัน ขยายให้ดู คล้ายๆอยู่ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนต่อไปเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำ schedule เรื่องของ area ของอาคารตัวนี้ เราสามารถเช็คได้ว่า floor แต่ละ floor เนี่ย มัน กี่ตารางเมตร ให้เรามาที่แท็บ Schedule and Classify Schedule เนาะให้เรามาคลิกข้างหน้าเลย แล้วก็ New Schedule อ่าจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาเลือก ที่มันเป็นคำสั่งคำว่า Mass ให้เรากดติ๊กบวกลงมา เลือกคำว่า Mass Floor จากนั้นกดโอเค ในส่วนหัวข้อที่มันหัวข้อ field เนี่ย ผมจะเลือก level คลิกไป แล้วก็ floor level จากนั้นเนี่ยไปที่ sorting and grouping ผมจะมาติ๊กตรงที่แกน total อ่า ให้มันขึ้นเป็นอย่างนี้การกดโอเคปึ้ง อ่า ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาว่า เดี๋ยวผมซูมให้เข้าไปดู เด้งขึ้นมาว่า ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันกี่ตารางเมตร มันก็จะเด้งขึ้นมา เราก็สามารถเช็คได้ว่าตัว mass ตัวนี้ตอนที่เราทำ schematic เนี่ยว่ามันฟอร์เนี้ยมันกี่ตารางเมตรฟอร์นี้กี่ตารางเมตร อ่า จากนั้นเนี่ยเราจะไปทำการ add information ตัว mass ตัวนี้ก็คือไปที่ massing and site ไปที่หมวดที่เป็น model by face ผมจะมาที่คำสั่ง wall ก่อนเลย ผมจะ add ผนัง ตัวนี้ผมเลือกเป็นผนัง generic generic สองร้อยมิลอ่าผมติดที่ generic ผนังปรับตัว กราฟิก เพก่อน ปรับอ่า ที่ผนัง คลิกที่ผนัง อ่า ตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะ add information เราก็สามารถเช็คได้ว่าผนังเนี้ย เราเป็นผนังอะไรอยู่ใช้ได้สามารถรู้ว่าผนังนี้เป็นผนัง กี่ตารางเมตรมีวัสดุอะไร ครับผมก็ขอจบการ ทำวิดีโอสอนในเรื่องของการทำ Mass ใน ในใน Revit หรือว่าคำสั่ง Conceptual Mass แล้วก็ Model by Face ใน Revit นะครับ ขอบคุณครับ